Stay on top of this, see if you can follow this. Drink and swallow this, heat from the hollow tips. Bounce, rock, skate with the quickness. Shake your hip to this, tell me if you're feeling it.
สวัสดีครับอ้น PYK ครับวันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการถอดแม็กยางการถอดเปลี่ยนแม็กยาง มีความสำคัญยังไงผมจำลองเลย วันนี้เนี่ยผมเอารถผมเองเนี่ยมาลองเปลี่ยนยางดูคุณรู้ไหมฮะว่าขอบ21เนี่ยมีการเปลี่ยนยางเนี่ยยากขนาดไหน แล้วถ้าสมมุติว่าคุณไปเจอช่างที่ไม่มีความชำนาญเครื่องมือที่ไม่ได้มาตรฐาน แม็กของคุณนี่เป็นรอยเยินเลยนะฮะเสร็จเลยนะเดี๋ยวไปดูกันวิธีกันว่าเครื่องมือที่ได้มาตรฐานกับช่างที่มีความชำนาญเนี่ยต้องมี process ยังไงในการปฏิบัติเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนยางบ้างเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับผมครับ มาดูกรรมวิธีการเปลี่ยนยางนะครับผมดูนะฮะช่างเนี่ยต้องมีความรู้ความสามารถ เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยต้องทันสมัยนะฮะเครื่องมือเราเนี่ยนำเข้าจากอิตาลีนะฮะ ช่างนำเข้าจากอเมริกาใช่ป่ะ <laughs> เอาตู้ระเบิด <laughs> แย่แล้ว <laughs> ดูนะฮะทุกกรรมวิธีเนี่ยถ้าไม่มีความชำนาญนะแม็กเราเยินทันทีนะพี่เบา
ครับ
ถูกไหมฮะเราจะบอกพี่เบานะเว้ย แม็กตัวนี้ตอนพี่สั่งมาเนี่ย400,000 กว่า เฉพาะแม็กอย่างเดียวนะพี่เบาไม่ได้พูดให้เครียดนะ <laughs> ดูครับดูกรรมวิธี กรรมวิธีการถอดยางนะฮะ ตัวนี้จะเห็นนะฮะ ว่ามีตัวเซ็นเซอร์อยู่ในล้อแม็ก นะครับ ตัวนี้ไอตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่ได้มีอยู่รถทุกคันนะฮะ รถกลุ่ม Luxury Car เนี่ยจะมีอยู่แต่ถ้าเป็นเบนซ์ BM เนี่ยจะไม่มีนะครับเบนซ์ BM จะเป็นตัวเขาเรียกว่า balance ลม ถ้าลมสองข้างเนี่ยมันไม่เท่ากันมันจะโชว์ที่ onboard แต่ถ้าอันนี้ลมข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมีปัญหาเนี่ยมันจะโชว์ onboard เลยแล้วการปรับเปลี่ยนเนี่ยในการถอดยางเนี่ยถ้าสมมุติว่าช่างไม่มีความรู้นะใช่ไหมพี่เบา
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยหักเลยใช่ไหมครับ
อักเลยครับผม ต้องตัวนี้ไปอยู่ที่ตัวอาร์ต
ใช่มันจะมีตัว mark ของมันนะฮะ
ใช่
ถึงบอกครับว่า skill ในการเปลี่ยนยางเนี่ยของช่างเนี่ยมีความสำคัญมาก ที่ทำให้คุณไม่เสียหายถ้าตัวนี้แพงนะฮะแล้วตรงนี้ถ้าเสียขึ้นมานี่คุณต้องเบิกศูนย์เลยนะไปซีซัวที่ไหนไม่ได้นะครับผมนะฮะ หลังจากที่มีการถอดยางเปลี่ยนยางแล้วนะครับตอนนี้ก็มาสู่กรรมวิธีการถ่วงล้อ นะครับถ่วงล้อเนี่ยสำคัญยังไงถ้าคุณถ่วงไม่ดีเวลาคุณวิ่งสังเกตนะฮะพวงมาลัยคุณจะสั่นเป็นเจ้าเข้าอย่างนี้นะฮะ ดูกันวิธีกันว่าวิธีการถ่วงล้อที่ดีกับช่างที่มีความชำนาญเนี่ยเป็นยังไงนะครับไป นะครับผมได้ความรู้มากเลยวันนี้ขอบคุณแชมป์เป็นอย่างสูงนะครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับผมพี่แชมป์
ครับพี่อ้น
สวัสดีครับอ้น PYK ครับผม